ีเป็นวันที่20เดือนมกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่18ที่ข้าพเจ้านายสุนทยาลิธีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระขริตตะและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขระพยาญาชนะในบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งบทสวดจุนุมเทวดาสมันตาจักวาเจสุอันตราคัจจันตุเทวตาสัทธรรมังมินุราชาาัสสะสุนันตุสักโมกขัง สักเคกามาจาร้เปคิริสิขารตะเตจันทลิเกวิมาเนติปารเถจะกคาเมตารุวนาคาหาเนเคหวัตถุมหิเตเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาลาลวิสาเมยักขะคันทัพนาคาตินถันตาสันติเกยังมินิวระวาจานัง สาธุโเมสุนันตุธัมมัสสะวะนาคาโลอัญพะทันตาธัมมัสสะวะนาคาโลอัญพะทันตาธัมมัสนสะวะนาคาโลอัญพะทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมีนาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมีนาสกาเรนะธัมม์อภิปูชยามะอิมีนาสกาเรนะ Sangkang api puja ya ma Budi sam Berkelaparan tanah rai Arang sama sambutu Bakawa Putang bakawan tang api wadimi Sawaka tu Bakawa tatamu Tamang namasami Subati panu Bakawa tu Sangkang namami Bauti si bersua namakan seti kata namo tasa pakawato arangato sama samputasa namo tasa pakawato arangato sama samputasa namo tasa pakawato arangato sama samputasa bauti ngan bersua kaya nakapana pata hutang sana kacami tamang sana kacami สังฆังสระนังขจามิตุติยัมปีพุทธังสระนังขจามิตุติยัมปีธรรมังสระนังขจามิตุติยัมปีสังฆังสระนังขจามิตัติยัมปีพุทธังสระนังขจามิตัติยัมปีธรรมังสระนังขจามิตัติยัมปีสังฆังสระนังขจามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถารัติเมสระนังอัญยังพุทโเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตุเมโหตุสัพพะธาสัตติเมสรังอัญยังธรรมโมเมสรังวะรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะธานัติเมสรังอัญยังสังโฆเมสรังวะรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะธาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุทังเอกังสภัญยังปะว่าสักเกสุวิหารติขปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหีพิกุสเตหีสัเพเหวะอารหันเตหีทัสสะหีจโลกคาธาตุหิเทวตาเอปุยเยนะสันนิปติตาหุนติภะขาวันตังทัศนายะพิกุสังคัจะ อัตโขจะตุนังสุธาวาสกายจิการังเทวานังเอตาทธโหสิอะยังโขภะคะวาสเกสุวิหารติขปิลลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาเปิกุสังเคะสัตทิงปัญจมัตเตหิปิกุสัเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิตัสสหิจะลโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปปติตาหุนติ พระขาวันตังทศนายะภิกขุสังฆาญณะมายมปีเนะพระขาวาเตนุปัสสังคเมยามิเตนุปัสสังคเมยามะอุปัสสังคมิตาวาพระขาวาโตสันติเกเปัญเจกัคาถาภาเสยามาติอัตโขทาทาตาเทวตาเสยถาปีนามาภาลาวาปุริโสสมัตคิชิปังวาภา,าหัง ภาษาเลยะภาษาริตังวาภาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาเวเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระขะวะโตปุระโตปตุระหังสุอัทโขตาเทวตาพระขะวันตังอภิวาเทตาวาเอกมมตังอัดขังสุเอกมมตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขะวะโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิมหาสมายโยปวัตนะสมิงเทวกายาสมาคตาอคาตมะอิมังธรรมสัมมยญังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอตโคอปาราเทวตาปะขวัตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตระพิกาโวสมาทัสังสุจิตังอัตโน ปุชุขมกังสุสารเถวเนตานิขะเหตาวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคอ,อปาราเทวตาภาขวตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตาวาขีลังเจตาวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตชาดัตติสุทาวิมาลาจัก ขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอัปปาราเทวตาปะขวัตโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเยเกจิพุธังสานังะตาเสนาเตขามิสุสันติอปายาภูมิงหาญะมนุสังเทหังเทวกายยังปะรูปูเรสันติติอัตโคอัปปวาภิกขุ อมันเตศเยปุเยนาพิกเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปปติตาวนติทถาคตังทัสสนายะเพขูสังขจจะเยปีพิกเวอเอสุงอติตามัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมพิขะพระขวันตังเอตาพระรามเยวะเทวตาสนิปปติตาอเอสุง เสยยทาปิไมยหังเอตารหหเยปิเตปิกเวปวิสันติอนาคตามัดฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภขวันตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมยหังเอตารหิอาจิกิตสามิภิกขเวเทวยากานังนังมานิกิตตายิสสามิ พิกเวเทวายาคานังนามานิเตสิตสามิพิกเวเทวะกายานังนังมานิตังสุนภัตตาสาธุคังมานัสิการธตภาปัสสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตพิกูปะขวาโตปัจจันโสุสุงปะขวาเอตตาทัโวจ่าสีโลกามนุสกสามิยะตาภูมมา ดาตันสิตาเยสิตาคิริขปะรังปะฮิตตตาสมาหิตาปุถุสีหวะสัลีนาลมหังสาบิสัมพุนโนโอตัตมานาสัสุทธาวิปัสสนาปนาวิลาฟิญโยปัจจสัตตจตาวะวะเนกาเปลาวันทเวตัโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสารเนระเตเทวกายะอภิกันตา เวิชนะตาพิกาวเตจะอาตปะกะมาคารุงสัตวะพุทธะสาสสันังเตสัมปตุระหุยังังอเมนุสานตัสสนังอภเพเกสตมัตตคุงสหัสสังอาทาสตัลิงสตังเอกหัสสานังอมนุสานมัตตสุงอเพเกเนนันตมัตตคุงที่สาสภาพุทธะหุงตัดจัสมพัง อภิชายะปวักขตวานะจักขุมะตัโตอามันตยิสัทธาสาวเกสระเนระเตเทวะกายาอภิกันตาเตพิชานะถะภิกาโวเยโวหังกิตายิสัมมิขิระหิอนุปุปภโสสัตตสหัสสาวายขาภุมมากาปิลาวัตวาอิทิมันโตชุติมันโต

ชุติมันโตวนะวันโตยัสสัชิโนมุทัปมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางอิจเตโสจะสัสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสัชิโนมุทัปมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัจจสัตายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโต ชติมันโตวนาวันโตยัสสัสนโนมทะมานาอภิกามงพิกุนางสมิติงวานังกุมพิโรราชคหะิโกเวปุสสัสนิเวสนังปิญโยนังสัตตาสหัสสังยักขานันปายรุปสาติปุมพิโรราชคหะิโกโสปาคสมิติงวานังปริมัจจะ ทสังราชตตะรัตโธปสาสติคันทัพานังอธิปาติมหาราชายาสัสิโสพุทธาปิตัสสะพระหโวอินทะนามะพระหบปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสัสิโนมุทะมานาอภิกามุภิกุนางสำมิติงวะนางทักขินันจะที่สังราชาวิรุโธตปปปาสาสติ บมพันธานังอธิปาติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะระหาโวอินทะนามาภะพปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทะมานาอภิกามุภิกุนังสามิติงวนางปัญจิมัจจะทิสังราชาวิรูปกโคภาษาสตินาคานัง อธิปาติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิทัสสะภะหาโวอินทนามามหับาลาอิธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุทะมานาอภิกามุปิกุนังสัมมิติงวานังอุตตรัาชะที่สังราชากุเวโรตปภาษาสติยักขานังอธิปาติมหาราชายัสสิโส ุตตาปิตัสสะภะโวอินทะนามามหาบลาิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนมทะมานาอภิกามุงปิกุนังสมิติงวะนังปุเรมะติสังตตะรัตโตตักขิเนนะวิรุตหโกปชิเมนะวิรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมะ าราชาสัมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัคคังสุวะเนกาปิละวันตะเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายาอุเทนทุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทาโนขามัตเศษโธจะกินนาคันตุ นิคันตุจะปะนาโทโอปะไมโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันคับโผะโจราชาชโนโัตโพออาคูปัญจสิโคเจวะติมพระรูสุริยวัจสะเอเตยเยจะราชาโนกันทักปาสาราชุปิโมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนางสำมิติงวานางอัาคูณภัสสานาคาเวสาลาสัตยจักกากัมรัสสะตราอาคูปายาคาสาาตัตยปิภิยามุนาตตะรัตถาจะอาคูนาคยาสัสสินโนเอราวันโนมหานาคโสปาคะสมิติงวานางเยนาคราเช สัพตสาอรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวะนมัตชปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสานามังอภิยันตธานาคราชานมาสิสุปันนาโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิ อุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณัมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสัมุทังอสุราสิตาภาตารูวาสาวัเสเตอิทธิมันโตยสัตสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขสาเวปาจิตติสุจิตติจะ ปะาาราโทนมุจีสหสัตัญจาปะลิพุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตนวาพะลิงเสนังราหูพัทธ,ธมุภาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสาม,มิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจเตโช วายตัทธะมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสัสสะสหเมตตากะรุณาอายิกาอาคูเทวยะสัสสิโนตัสาะเตตัสสธาปายาสเปนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัสสิโนมุทะมานาอภิกามุง ภิกขุนางสามิติงวะนางเวนทุนจะเทวาสหะลีจะออสามาจะทุเวยะมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตากขิตานิปุรักขิตะวาอาคู มันทวลาหักาวสุนังวาสโวเศโทสกโกปาคปุรินทโตตัสเตตัสสะทากายาสเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสัสสิโนมุทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังอัฏฐาคุสหะอู เทวายาลามกิสิขาริวะอริตตา,าจาโรชาจาอุมมาบุพนิภาสินโนวรุณาสหธรรมาจะอจจุตาจะอเนชากาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวนาเนสินโนตัตเสเตตัสสตากายา สัพเพนานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวณะวันโตยะสัจสิโนมุทะมานาอภิกามุงพิกุนังสมิปิงวะนังสัมาณะมหาสัมานามานุสสมานุสุตตมากิตตาปะตูสิกาอาคูอาคูมโนปะตูสิกาอัตถาคู อะราโยเทวาเยจาโลหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเตทัทธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมุทะมานาอภิกามงพิกุนังสมิติงวะนังสุกา กรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาตัยหาปามุขาอาคูเทววิจักขนาสถามัตาหาระคะชามิสกาจายัสสิโนทะนังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวัสสติ ทัเตตษฐทธากายะสเพนานตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสัตสิโนมุทะมานาอภิกาโมภิกุนางสมิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามาคัตตากาจายะยัสสัสิโนสมิตตากาลมเสถาชุตินามาจะอาสวะ นิมมานะรัติโนอาคูอัตาคูปารานิมิตาตัสเตตัทธากายาสเพนาณตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนางสามิติงวนังสัตเตเตเทวนิกายา สัพเพานานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาขัดจุงเจยันเจสติสาสหะปะวุฒะชาติมักกีลังโอคะตินนัมาาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปะระมัตโตจะพุทธาอิทธิมาโตส,สหะสันนัง กุมารโรติดโสจะโสปาคะสมิติงวานังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมมาปฏิปินทินตะอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยัตสิโสทัสสะอิสราอาคูปฏิเกวะสะวัติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาลิโต ปริวาริโตเตจะสัพเทอภิกันเตสินเทเทวาสัพรำเมเกมารเสนาอภิกามาปัสสกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันธมัตถุโวสัมมันตาปริวาเรทามาโวปินจิตธโอจินังอิติ ตถามหาเสโนกันนะเสนัาเปสยิปานินาตาละมหาหัตจะสระกัตวานาเพระวังยะถาปาวุสโคเมโขตนะยันโตสวิชโอตถาโสปัญจุตาวันติสังคุตโตอสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักกิตวานะจักขุมาตะโตอามันตายิสัตตาสาวเกสารเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานะทะภิกขโวเตจะอาตับภะมะการุงสุตตาวาพุทธะสาสนังวิตราเคหิปักขามุงเนสัง โลมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตตสังคามามายาตีตายสัจสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ